ครับตอนนี้ก็เป็นการลงวัสดุนะก็คือหินปูนทรายเสา อ่า อันนี้ก็เป็นเสาหน้าสามเนาะหน้าสามสองเมตรห้าสิบกับ สองเมตรนะความสูงเนาะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราก็จะไปที่อ่า การเจาะหลุมตั้งระดับเสา แล้วก็เทเสา คอหลุมแล้วก็ดึงลวดหนามเนาะ อ่าไปติดตาม ขั้นตอนต่อไปครับผม อันนี้ก็คือการอ่าลงเสารั้วฮะ เสารั้วหน้าสามเนาะ เนี่ยแปลงนี้ก็อ่าร้อย ห้าสิบกว่าต้นฮะเกือบร้อยหกสิบ เนี่ย
มาสองคันไม่เป็นไร
หินปูนทราย
มาสองไม่เป็นไรไม่ต้องกลัว
วันนี้ทำที่อ่าองครักษ์ฮะ จังหวัดนครนายก มีเสายาวสองเมตรกับสองเมตรห้าสิบครับพี่ อันนี้ก็ปูนใช้ปูนสิบลูกฮะ อันนี้ก็จะเป็นหินทรายครับ เป็นหินเป็นทราย ก็เกียร์วัสดุฮะเนี่ยลงที่หน้างานเนาะแปลงนี้ก็อยู่ที่ อ่าสองไร่กว่าๆฮะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการเจาะหลุมและวางเสาเทเสา และขั้นตอนวาง อ่า เทเสาวางเสาเนาะ แล้วก็ดึงลวดหนาม ค้ำยันฮะ เดี๋ยวเราไปติดตามครับ ขั้นตอน อันนี้ก็คือการเจาะหลุมครับ <laughs> ใส่ เสาฮะลวดหนามเนาะก็จะตั้งระดับ ระดับบนระดับข้างฮะระดับบนก็คือ เห็น ด้านบนเพื่อความ อ่าเสมอของเสาทุกต้นครับแล้วก็ แนวข้างก็จะ ขนานแดน เพื่อนบ้านเนาะแล้วก็จะเป็น ตั้งระดับแล้วก็เทปูนรัดคอเสาทุกต้นแบบนี้ฮะแบบนี้เทไปแล้วอ่าลองถ่ายดูก็จะ เทรัดคอหลุมทุกต้นฮะ อ่าเพื่อป้องกัน หน้าฝนเนาะหรือถ้าไปเทเนี่ยมันจะจะล้มก็คือจะเอ็นเข้าหาเพื่อนบ้านหรือว่าเอ็นเข้าหาที่เรา ปัญหาจะเกิดตอนหน้าฝนเนาะ ก็ต้องเทรัด คอหลุมทุกต้นฮะประมาณนี้ อันนี้ก็จะง่ายหน่อยฮะก็จะเป็นดินดำเนาะก็จะง่ายหน่อยเราก็จะใช้เครื่องเจาะแล้วก็ ง่ายเนาะอันนี้ นี่ก็มามามา ก็จะตั้งระดับก็คือ เสาก็จะตั้งให้ตรงฮะ ไม่เอ็นซ้ายหรือขวา ซ้ายขวาหน้าหลังนะก็จะไม่เอ็นแล้วก็ อ่าเอ็นตรงนี้ก็จะเป็นเอ็นข้างของ ที่ดินของโฉนด แปลงข้างไม่ให้ล้ำ ที่ของชาวบ้านเนาะ เพื่อการป้องกันปัญหาอันนี้ก็คือเอ็น อ่าด้านหลัง อันนี้ต้องเอาเอาหน่อย ปิดไป มันเป็นรอย นี่นี่นี่ ครับตอนนี้ขั้นตอนอ่าดึงลวดหนามนะฮะ อ่าทั้งหมดก็จะมี ตอนนี้ใส่ไปเจ็ดฮะ เนาะด้านนี้จะติดดินฮะปกติจะมีแปดฮะ อ่าติดดินเราก็ ใส่ติดดินก็ไม่มีความหมายอะไรเนาะ อ่าก็เลยใส่เจ็ดชั้น เนี่ย อ่าด้านนั้นด้านด้านหน้าอันนี้ด้านหน้าแปดชั้นนะพี่อ่าด้านหน้าแปดชั้นด้านนู้นเก้าเลยพี่อ่ามันก็จะมีเสาสูงสองเมตรสิบ นี่ฮะขั้นตอนอันนี้ก็จะเสร็จสับ เรียบร้อยนะอันนี้ก็คือดึงมาแล้วหนึ่งแถบนะเหลือสามเดี๋ยวมา อ่าอัปเดตตอนล่าสุดนะว่าเสร็จแล้วเนาะ ช่วงนี้ก็จะทำประตูไว้ อ่าที่เห็นไว้เนี่ยก็กว้างห้าเมตรตามสเปคฮวงจุ้ย เนาะฮวงจุ้ยตามสเปคเรียกเวประตูไว้ ระหว่างเสาก็สองเมตรห้าสิบนะพี่ห่างเสาเสาแล้วเทรัดคอหลุม เทปูนรัดคอหลุมทุกต้นเทปูนรัดคอหลุมทุกต้นฮะ เนี่ย เนาะ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนตอนที่ อ่าดึงเสร็จจบเรียบร้อยครับพี่ อันนี้ก็เป็นขั้นตอนอ่าดึงลวดหนามเสร็จแล้วพี่ อ่าเรียบร้อย เรียบร้อยหมดแล้วครับอันนี้ ตรงนี้จะเป็นประตูครับ นี่คือการ อ่าดึงลวดหนาม ครับ ตรงนี้ก็เราก็จะค้ำตัวตัวเอนะพี่ แปลงนี้หกต้นห้าต้นค้ำห้าต้นค้ำ เนาะ